ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ทริคเล็กๆที่ สำหรับคนที่อยากจะเป็นผู้บริหาร
อื
ในการทำอสังหา
ม ครับ
ในอาชีพนี้นะครับ
ได้มุมมองใหม่ๆใช่ไหมครับ
ได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็อาจารย์ก็สามารถตอบได้ทุกคำถามที่เราอยากจะรู้เลย
อ๋อ ทุกข้อเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ทุกข้อเลยครับครบเครื่องเลยครับ
แล้วก็ <chuckles> คร
สวัสดีคัรับ
บ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกรณ์ครับมาจากโคราชครับ
อ๋ออยู่โคราชนะครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้เรียนวันแรก
ใช่ครับ วันนี้ก็มาเรียนเกี่ยวกับทางด้านอสังหาเรียนความรู้เพิ่มเติมนะครับ
คอร์สเรา อืมครับ อืม
ก็ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ทริคเล็กๆที่ สำหรับคนที่อยากจะเป็นผู้บริหาร
อื
ในการทำอสังหา
ม ครับ
ในอาชีพนี้นะครับ
ได้มุมมองใหม่ๆใช่ไหมครับ
ได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็อาจารย์ก็สามารถตอบได้ทุกคำถามที่เราอยากจะรู้เลย
อ๋อ ทุกข้อเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ทุกข้อเลยครับครบเครื่องเลยครับ
แล้วก็ <chuckles> แล้วก็มีเห็นว่ามี VIP มี Coaching มาเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นการ ถามตอบส่วนตัวกับอาจารย์นะครับนอก
ครับ
ห้องเรียนเพื่อที่จะเจาะลึกข้อมูลเฉพาะที่เราอยากจะรู้ครับอาจารย์ก็สามารถให้คำแนะนำได้
อืม <chuckles> อื
ทุกเรื่องครับ
มครับแล้วอยากจะฝาก คอร์สนี้กับคนที่สนใจ อย่างไรบ้างครับ
อ่า สำหรับคนที่สนใจทางด้านอสังหาเหมาะกับคนที่ อยากจะเรียนรู้แล้วก็เดินทางอสังหานะครับแล้วหรือว่า
อืม ครับ
มาตอบคำถามตัวเองก็ได้ว่าเฮ้ยเราอยากเดินทางนี้จริงๆไหม
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยครับ คอร์สนี้รับรองว่าคุ้มเกินราคาครับเพราะว่าสิ่งที่ได้ไปอย่างนี้มันเกินราคาที่เราจ่ายไปอยู่แล้วครับ
อืมครับยังไงขอขอบคุณคุณมังกรมากนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ